คลิปภาพเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ครูของผู้ดูแลหอพักโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ เอามาโพสต์นะคะเป็นเหตุการณ์ขณะที่มีครูคนหนึ่งไปทำโทษนักเรียนเกินกว่าเหตุ ครูผู้หญิงที่เป็นคนโพสต์ใน Facebook บอกว่ารับไม่ได้และอยากจะทำให้ระบบเหล่านี้หมดสิ้นไปเสียทีค่ะ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 17 มกราคม คุณครูผู้ชายใช้ไม้เรียวสอบสวนความผิดเด็กนักเรียน 4 คน สาเหตุเกิดจากขนมในห้องพักครูถูกขโมยไปค่ะแต่ว่าวิธีการที่ใช้ในการสอบสวนเด็กเนี่ยดูแล้วมีท่าทีข่มขู่รวมถึงมีการทำร้ายร่างกายเด็กด้วยมีการใช้ไม้ตีเด็กชายอีกคนนึงแล้วก็ใช้เท้าเตะเด็กจนล้มคว่ำ และภายหลังเด็กที่ถูกทำร้ายไม่กลับมาเรียน ที่โรงเรียนอีกเลย1คนด้วยกัน ครูผู้หญิงโพสต์ข้อความระบุถึงกรณีที่ผู้บริหารและครูบางคนเบิกเงินในกองทุนช่วยเหลือเด็กไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ด้วยอ้างว่าไปราชการที่ภูเก็ตเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมามีค่าตั๋วเครื่องบินค่าที่พักค่าอาหารค่าเหมารถค่าน้ำมันรวมเป็นเงินกว่า 37,000 บาทแต่ในความเป็นจริงเป็นการเดินทางไปส่งผู้บริหารระดับเขตคนหนึ่งค่ะ นอกจากนี้ยังมีการเบิกเงินออกจากกองทุนเดินทางไปที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายไปซื้อโซลาร์เซลล์แต่อ้างว่ามีการนำเงินบางส่วนไปเที่ยวคาราโอเกะ โดยทราบว่าก่อนจะเปิดเทอมมีเงินบริจาคในกองทุนประมาณ 200,000 บาทแต่ตอนนี้เหลือแค่ 30,000 กว่าบาทเท่านั้น นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่สั่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 สอบพฤติกรรมครูที่ทำโทษนักเรียนเกินกว่าเหตุโดยบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายถ้าพบความผิดก็ต้องลงโทษกันตามระเบียบและกฎหมายรวมทั้งชื่นชมคุณครูที่เปิดเผยเรื่องนี้ว่าไม่ปกปิดหรือนิ่งเฉยต่อความรุนแรงที่เกิดขึ้น เบื้องต้นสพป.ชม.3 ทำรายงานถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าได้มอบหมายกลุ่มกฎหมายและคดีบันทึกผลการสอบสวนและดำเนินการตามระเบียบทางวินัยมอบหมายกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาโดยนักจิตวิทยาดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด ส่วนกรณีที่มีการเปิดเผยอ้างอิงข้อมูลบอกว่าใช้เงินบริจาคไม่ถูกวัตถุประสงค์นั้นเบื้องต้น มอบให้หน่วยตรวจสอบภายในตรวจสอบการเงินการบัญชีอย่างละเอียดทุกรายการค่ะ ส่วนผู้อำนวยการโรงเรียนก็ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวกรณีคลิปภาพทำร้ายร่างกายเด็กเกิดขึ้นก่อนที่จะมารับตำแหน่งโดยจะตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงต่อไปส่วนข้อกล่าวหาเรื่องการนำเงินบริจาคไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ชี้แจงว่าเดินทางไปพร้อมกับครู2คนเพื่อซื้อโซลาร์เซลล์นำมาลดค่าไฟของโรงเรียนส่วนการกินข้าวในร้านอาหารยืนยันว่าใช้เงินส่วนตัวในการจ่ายค่ะ